สวัสดีครับผมเจอกันในคลิปที่สองนะครับพี่ๆคลิปนี้นะครับเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับมัดรวมสามนอยเนาะก็จะมีนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ ก็เป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับ สำหรับของเราเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ไม่มานะครับพี่ๆไม่มาเนาะไม่มาก็มาแค่เลขวิ่งนะครับแล้วก็ในเลขตารางนะครับเมื่อวานนี้แบบแนวทางไม่เข้านะครับผม ต้องขอโทษจริงๆนะครับเมื่อวานนี้ผิดหวังมากๆนะครับ พิเศษนะครับผมผลที่ออกหนึ่งเก้าแปดแปดสามของเราแปดสามไม่มีนะครับพี่ๆใครเอาสามไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่แปดสามรอบนี้นะครับ ส่วนฮานอยปกติสี่ศูนย์เก้าเก้าสี่นะครับของเราของเราไม่มีนะครับไม่มีเก้าเนาะ ส่วนรอบ วี ไอ พี เจ็ดสี่เจ็ดกับศูนย์เจ็ดนะครับในรอบนี้ถ้าเกิดท่านใดที่จับวินนะครับเลขตารางนะครับพี่ๆเนาะก็เด้งบนเด้งล่างนะครับเข้าไปที่ศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็ สี่เจ็ดนะครับผมก็ยินดีกับสายจับวินด้วยนะครับมารอบสุดท้ายเนาะนะครับ มารอบสุดท้ายสายจับวิน ส่วนตัวเจาะเรานะครับไม่มานะครับเมื่อวานนี้นะครับต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกอีกครั้งนะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมทุกครั้งนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับชื่นชอบนะครับในรอบไหนแล้วค่อยเอาตัวเลขไปเสี่ยงโชคนะครับน้องแอดก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกตัวไหนนะครับผม วันนี้นะครับให้ไปที่เลขศูนย์เลขสอง เลขเก้า เลขสี่ เลขหก เลขหกนะครับ ปิดท้ายด้วย เลขแปดนะครับผม สายวิ่งสายลูดนะครับในโค้งสุดท้าย สายวิ่งสายลูดผมให้วิ่งไปที่ศูนย์นะครับพี่ๆวิ่งไปที่ศูนย์ลูดไปที่เลขเก้านะครับ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด สามตัวนะครับสามตัวให้ไปที่เก้าศูนย์ สอง นะครับ สามตัวให้ไปที่ สองเก้าสองนะครับผม นี่เลย ท่านใดที่ไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับสามารถจับเลขวินตารางได้เลยนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้รอบ วี ไอ พี ก็มาบนล่างเนาะถ้าเกิดใครจับวินเลขตารางนะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายมัดรวมสามนอยนะครับวันนี้ก็ขอนะครับอวยพรให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามแนวทางนะครับทุกๆแนวทางเนาะขอให้มีโชคกลับไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่ให้การสนับสนุนนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมกับสวัสดีครับ